สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองสำรวจเนื้อหาจากเอ่อแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจชิ้นหนึ่งนะคะ เป็นเหมือนเสียงบันทึกจากคลาสสอนเลย
ครับผม
เกี่ยวกับกายวิภาค การยืดกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะเอ่อแถวแถวข้อบ่าไหล่แขนอะไรพวกเนี้ยค่ะ ฟังแล้วเหมือนเราเข้าไปนั่งเรียนด้วยจริง ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ บรรยากาศในนั้นค่อนข้างเอ่อเป็นกันเองดีนะครับ มีการถามตอบแก้ท่าให้ผู้เรียนที่ยังทำไม่ค่อยถูก
อืมอืม
ซึ่งผู้สอนเขาก็ค่อนข้างเน้นย้ำเรื่องเออความเข้าใจพื้นฐานแล้วก็การฝึกฝนนะครับ
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะลองมากลั่นเอาหลักการสำคัญสำคัญนะคะ ว่าการยืดกล้ามเนื้อที่เขาพูดถึงเนี่ย โดยเฉพาะมัดที่แบบเอ่อน่าสนใจมากๆ
ครับ
มันทำงานยังไง แล้วการเข้าใจกายวิภาคเนี่ยมันส่งผลกับการปฏิบัติจริงในสถานการณ์แบบนั้นยังไงบ้าง
เป็นประเด็นที่ดีเลยครับ เพราะว่าในเสียงบันทึกเนี่ยจะเห็นเลยว่าผู้เรียนบางคนเอ่อถึงจะบอกว่าทบทวนมาแล้วนะ
ค่ะ
แต่พอลงมือทำจริง ๆ ก็ยังมีพลาดอยู่ อย่างท่าพื้นฐานง่าย ๆ เลย กล้ามเนื้อบ่า trapezius เนี่ยก็ยังมีคนทำผิดอยู่ครับ
อ๋อเหรอคะ ตรงนี้ในแหล่งข้อมูลเขาอธิบายความต่างของท่า trapezius ไว้ สอง แบบเลยใช่ไหมคะ พอจะขยายความได้ไหมคะ
ได้ครับ คือแบบแรกที่อาจจะคุ้นๆกันตามฟิตเนสก็คือ นั่งตัวตรง เอามือจับขอบเก้าอี้ไว้ เพื่อแบบว่าล็อกไหล่ไว้ไม่ให้มันยกตาม แล้วก็ค่อยๆ เอียงคอไปด้านตรงข้าม
ค่ะ
ส่วนอีกแบบหนึ่งจะคล้ายๆท่าฤาษีดัดตนของไทย คือนั่งทับมือข้างที่จะยืดลงไปเลย ให้แขนมันตึง
อ๋อ นั่งทับแขนตัวเอง
ๆใช่ครับ แล้วค่อยเอียงคอ คือหลักการสำคัญมันอยู่ที่การสร้างแรงตึงที่เหมาะสมให้กล้ามเนื้อ โดยที่ต้องตรึงจุดเกาะด้านหนึ่งไว้ แล้วค่อยเคลื่อนอีกด้านออกไป
แสดงว่าการล็อกหรือการตรึงส่วนอื่นของร่างกายไม่ให้มันขยับตามไปด้วยเนี่ย เป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ ไม่งั้นก็ยืดไม่โดนจุดใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ คือถ้าทำผิดวิธีเนี่ย นอกจากจะไม่โดนกล้ามเนื้อเป้าหมายแล้ว เผลอๆอาจจะไปสร้างความตึงเครียดให้ส่วนอื่นโดยไม่จำเป็นด้วยซ้ำ
อีกจุดที่น่าสนใจมากคือกล้ามเนื้อชื่อเอ่อ coracobrachi อะไรนะคะ
Coracobrachialis ครับผม
ค่ะ coracobrachialis ที่ผู้สอนเขาเรียกว่ามัดปรับเซียนเลย มันหายากหรือว่าเข้าใจยากขนาดนั้นเลยเหรอคะ
คือที่เรียกว่าปรับเซียนเนี่ยเอ่อผมคิดว่าเพราะมันอยู่ค่อนข้างลึก แล้วก็คลำหาตัวกล้ามเนื้อจริง ๆ มันยากนิดหนึ่งครับ วิธีที่เขาแนะนำในนั้นคือเริ่มจากคลำหากระดูกไหปลาร้าก่อน
ค่ะ
ไล่ไปทางหัวไหล่ แล้วมันจะมีปุ่มกระดูกเล็กๆ ชื่อ coracoid process อยู่ลึกๆหน่อย ตรงใต้มุมกระดูกไหปลาร้า
อืม
กดลงไปตรงๆ เนี่ยอาจจะรู้สึกเจ็บนิดนึงนะครับ เพราะมันเป็นปุ่มกระดูก การคลำหากล้ามเนื้อมัดนี้เลยอาจจะต้องแบบว่าใช้ความชำนาญนิดนึง แล้วก็เบามือหน่อย
พอเจอจุดเกาะต้นตรงนั้นแล้ว ก็ต้องพอจะรู้ทิศทางที่กล้ามเนื้อมันพาดไปเกาะที่กระดูกต้นแขนด้านใน เพื่อจะคลำตามแนวกล้ามเนื้อไปอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ และจุดที่น่าสนใจมาก ๆ ของมัดนี้ที่เขาพูดถึงคือเรื่อง trigger point
อ๋อ trigger point
หรือที่คนไทยเราอาจจะเรียกว่าเส้นจมนะครับ เป็นปมที่มันกรึงเกร็งในกล้ามเนื้อ กดแล้วจะเจ็บแป๊บๆ
ค่ะ
ซึ่งไอ้เจ้ามัด coracobrachialis เนี่ย trigger point ของมันอาจส่งอาการปวดร้าวหรือ referred pain ไปถึงหลังแขนหรือว่าหลังมือได้เลยนะครับ
โห ไปไกลเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ อันนี้สำคัญมากเพราะถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ย เราอาจจะนึกว่าปวดแขน ปวดมือ แต่จริงต้นตออาจจะมาจากกล้ามเนื้อหัวไหล่ที่อยู่ลึกๆ มัดนี้ก็ได้ ซึ่งมันจะต่างจากเดลทอยด์หรือกล้ามเนื้อหัวไหล่ทั่วไปที่มักจะปวดแค่บริเวณหัวไหล่เอง
ฟังดูแล้วการเข้าใจกายวิภาคแบบลึกซึ้งนี้เปลี่ยนวิธีมองปัญหาไปเลยนะคะ ในแหล่งข้อมูลนี้ผู้สอนเขาเน้นย้ำเรื่องนี้บ่อยแค่ไหนคะ
เน้นตลอดเลยครับ คือการรู้จุดเกาะต้น origin จุดเกาะปลาย insertion แล้วก็หน้าที่ action ของกล้ามเนื้อเนี่ย มันเหมือนเป็นแผนที่ให้เราเลย
ค่ะ
อย่างกล้ามเนื้อหัวไหล่เดลตอย หน้าที่หลักๆของมันคือ กางแขนออกด้านข้าง หรือ abduction พอเรารู้แบบนี้ปุ๊บ การจะยื่นมันก็ต้องทำตรงข้าม
ก็คือหุบแขนเข้ามา
ใช่ครับ หุบแขนเข้ามา adduction พอเราเข้าใจหลักการพื้นฐานตรงนี้ เราจะปรับท่าทางหรือคิดท่าที่เหมาะกับเราได้เอง โดยไม่ต้องไปท่องจำท่าเป็นร้อยๆท่าเลยครับ
สรุปได้ว่าการเรียนรู้เรื่องกายวิภาคกับการยืดกล้ามเนื้อ จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่การท่องจำชื่อ หรือว่าทำท่าตามๆกันไปนะคะ แต่เป็นการสร้างความเข้าใจในกลไกของร่างกายเราจริงๆ
ครับผม
ซึ่งมันจะนำไปสู่การปฏิบัติที่เอ่อถูกต้องแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่างที่เราได้ยินจากบรรยากาศการสอนในแหล่งข้อมูลนี้เลย
และอีกอย่างที่น่าสนใจคือ การที่ผู้สอนกระตุ้นให้ผู้เรียนลองใช้มือคลำสัมผัสหากล้ามเนื้อ หรือให้รู้สึกถึงเส้นที่มันตึงๆ เวลาเรายืดจริง
ค่ะ การได้สัมผัสเอง
ๆ ใช่ครับ มันเป็นการเรียนรู้ผ่านร่างกายโดยตรงเลย ซึ่งผมว่ามันช่วยสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งกว่าการดูแค่ภาพ หรือฟังคำอธิบายเฉยๆนะครับ
น่าคิดต่อนะคะ ว่าการที่เรายืดกล้ามเนื้อโดยที่รู้อยู่ในใจว่าเรากำลังทำงานกับมัดไหน แล้วก็เข้าใจเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องทำท่านี้ เทียบกับการทำตามๆกันไป โดยอาจจะไม่เข้าใจอะไรเลย ประสบการณ์ความรู้สึกที่ได้ หรือแม้แต่ประสิทธิภาพในการยืดเนี่ย มันจะต่างกันอย่างชัดเจนเลยหรือเปล่าคะ